สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากประเทศ Finland ค่ะ จากใจกลางกรุง Helsinki ค่ะ วันนี้ก็เป็นช่วงฤดูร้อนที่ประเทศ Finland ค่ะ ของปี 2025 ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าอากาศดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ จึงอยากจะพาทุกคนค่ะ ไปเดินตะลอน on tour กับ Helsinki วันนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้ค่ะนัตตี้จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนบ้าง ต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ได้มีการวางแผนอะไรเลย สืบเนื่องจากว่าเพียงแค่อากาศดีแล้วอยากจะพาทุกคนออกมาเที่ยวค่ะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ ต้องบอกเลยค่ะว่าผู้ปกครองหรือว่าแฟนเพจหลาย ๆ คนติดตามเพจของนัตตี้บอกค่ะว่า ไม่อยากได้คลิปสั้นๆ ขอคลิปยาวๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ จะลองดูนะคะว่าเราจะได้วิดีโอหรือคลิปนี้ยาวแค่ไหนไปติดตามชมกับทริปวันนี้เลยค่ะ จุดแรกนะคะหลังจากที่นัตตี้พาทุกคนออกมาจากนะคะสถานีรถไฟค่ะ ออกมาทางประตูด้านซ้ายของสถานีรถไฟนะคะ ก็จะเจอบริเวณนี้ค่ะ เรียกว่า local bus นั่นเองค่ะ ซึ่งจะพาทุกคนนะคะออกไปเขตพื้นที่บริเวณใกล้เคียงในกรุง Helsinki วันต้านะคะ ก็สามารถมาขึ้นรถเมล์ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ ฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นประตูฝั่งซ้ายที่ออกมาจากสถานีรถไฟค่ะ ก็จะเป็นบริเวณแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีแท็กซี่ต่างๆ มารอรับผู้โดยสารนะคะ ถัดไปค่ะก็จะเป็นโรงแรมโซโกสหรือในนี้ก็จะมีห้างสรรพสินค้าด้วยเช่นกันค่ะ แล้วถ้าเดินไปตรงนั้นค่ะเดินไปเรื่อยๆ ก็จะไปที่กัมปีนะคะ ห้างสรรพสินค้าอีกแห่งหนึ่งเช่นกันค่ะ และโปรแกรมของเราวันนี้ค่ะ ก็แน่นอนค่ะ มาถึงก็ต้องทานข้าวก่อนนะคะ วันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปทานนะคะซูชิหรือบาร์บีคิวค่ะ ที่ร้านนะคะกิมจิ BBQ Helsinki นั่นเองค่ะ และตอนนี้ค่ะจากสถานีรถไฟค่ะ เราก็เดินมานะคะผ่านนะคะกัมปิ ถ้าใครจำได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะกัมปินั่นเองค่ะ ซัมเมอร์ที่พลาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีนี่เลย สกูตเตอร์ไฟฟ้าค่ะ ตอนนี้เลิ่กลั่กมากนะคะ ไม่เคยมาหาไม่เจอนะคะ เลิ่กลั่กมาก อ๋อนี่ไง ไปเลยค่ะ ไฟเขียวพอดีลุยเลยค่ะ วันนี้เป็นร้านที่น้องแพมเป็นคนเลือกนะคะ บรรยากาศในร้านจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะดูนะคะว่าเราจะทานอะไรมีบุฟเฟ่ lunch 14.50 ยูโร แล้วก็ช่วง weekend เข้า 17.50 นะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้บาร์บีคิวเพิ่ม ปิ้งย่างเพิ่มก็จะอยู่ที่ 29.80 ยูโรค่ะ ตักอะไรคะ
ผักสลัดกับเป็ดค่ะ
โอเค
กินคลีนค่ะวันนี้
โอเคค่ะ น้องแพมได้อะไรคะ
หนูได้เป็นซูชิแซลมอนหมดเลย แล้วก็มีกิมจิด้วย
เต็มที่ค่ะ นี่หลังจาก อาหารหลักเสร็จนะคะ ก็มีไอศครีม มีรสอะไรบ้างคะ
มีค่ะช็อกโกแลตกับวานิลาค่ะ
โอเคค่ะ แล้วคุณยายทานอะไรคะคุณยาย
ชูครีมกับ กล้วยทอด
แล้วก็กาแฟ
กาแฟ อาจจะเอาไอศครีมนิดหน่อย
ทุกอย่างนะคะ
วานิลากินกับกล้วยทอดไง
ตอนนี้ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินออกมาข้างนอกค่ะ คือนั่งนานเลยทีเดียว เพราะว่าก็จะเดินหาร้านเจอนะคะ ตอนนี้ออกมาเดินข้างนอกแล้วนะคะ จากเมื่อกี้มีความรู้สึกว่าบวก 25 ตอนนี้รู้สึกว่าเหลือ
19
19 องศาแล้วนะเพราะไม่มีแดดแล้วนะคะ ต้องบอกว่าความอบอุ่นที่ประเทศ Finland หรือความร้อนมันขึ้นอยู่ที่แดดล้วนๆเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็จะเป็นรถ Hop on Hop off นะคะ ถ้าใครต้องบอกว่ามาทัวร์ Helsinki แล้วไม่อยากเดินค่ะ นี่มีให้บริการแล้วนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนัตตี้จากปีที่แล้วค่ะ ก็จะมีพูดถึงรถ Hop on Hop off ด้วยนะคะ จากร้านอาหารค่ะ เราก็เดินเล่นมาเรื่อยๆนะคะ และวันนี้ค่ะก็จะพาไปเยี่ยมร้านสปาของพี่สาวด้วยนะคะ นี่ค่ะต้องอยู่ตรงหน้านั่นเองค่ะ ฝั่งตรงข้ามค่ะเป็น terrace นะคะ ซึ่งสำหรับซัมเมอร์ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าพี่สาวจะอยู่ร้านนี้หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าเขามี2ร้านนะคะ ที่เมืองเอสโปร้านหนึ่ง แล้วก็ที่ Helsinki ร้านหนึ่งค่ะ พี่ตุ๊กตาไม่อยู่เหรอ
พี่ตุ๊กตาวันนี้อยู่เอสโปค่ะ
แอบเข้ามาดูบรรยากาศร้านด้านในนะคะ ออกจากร้านสปาพี่สาวแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ห้างสรรพสินค้าฟอรัมนะคะ เพื่อไปดูรองเท้ากันค่ะ หรือว่าร้านช้อปปิ้งอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะ Fazer Cafe นะคะ ก็เป็น original ของ Finland ค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่เดินออกจากร้านสปาของพี่สาวค่ะ เราก็เดินมาตรงถนนเรื่อยๆนะคะ ชอบค่ะที่สถานที่ท่องเที่ยวในเมืองยุโรป หรือว่าในเมืองยุโรปต่างๆค่ะ เรียกว่าทางเดินทางรถจักรยานทางรถก็จะแยกกันไปเลย ดังนั้นทำให้เราเดินค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ไร้กังวลนะคะ ว่าจะมีใครมาชนข้างหลังเราหรือเปล่าค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ดูให้ดีนะคะ ในบางเส้นทางค่ะ อาจจะอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ อย่าเผลอไปเดินตรงที่คนปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีกริ่งเรียกดัง ๆนะคะ ข้างหลังเราค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่นะคะ ใกล้ๆที่ห้างสรรพสินค้ากัมปิแต่ว่าเราจะไป ที่ฟอรัมกันนะคะ นี่ซึ่งห้างหลาย ๆ ห้างก็จะอยู่ใกล้เคียงกันค่ะ มาดูภายในห้างฟอรัมกันค่ะ มีคนโหยหาร้านเมริเมโกอีกหนึ่งอัตรานะคะ สามารถเข้าได้ค่ะ เรามีเวลาค่ะ เข้าไปเลยค่ะ รุ่นนี้ค่ะ รุ่นนี้เล็งมานาน แต่ว่าจะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ ที่แบบลายนี้มันจะมีแบบดอกมาริเมโกด้วยนะคะ ดอกไม้อะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ เป็นไงบ้างคะ
สวยสวยสวย หนูว่าเข้านะซื้อเลย
ใช่ไหม แต่ว่าอยากได้ลายที่มันเป็นแบบมีลายไอ้ดอกไม้
อ๋อใช่หนูว่ามีลายสวย
คอลเลกชันใหม่นะคะ นี่ยีนส์ที่เป็นดอกไม้ด้วย จัดเลยค่ะ
285
จัดเลยค่ะ
สองชุดนั้นยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ใส่พรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ ปาร์ตี้ขนมจีน หลังจากมารีเมโกก็มาร้านนี้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้เป็นร้านที่ควรไปตั้งแต่แรกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านสเตเดียมนะคะ ซึ่งเป็นร้านสปอร์ตค่ะ ก็มีรองเท้า อุปกรณ์กีฬา เสื้อผ้าต่างๆนะคะ มาค้นพบกระโปรงหนึ่งตัวนะคะ คิคุน่ารักมากๆค่ะ ราคาก็น่ารักด้วยเช่นกันค่ะ เสร็จจากห้างสรรพสินค้าฟอรัมนะคะ เราก็จะไปกันต่อค่ะที่ร้าน Second Hand Shop นะคะ ที่ชื่อว่า UFF นั่นเองค่ะ ซึ่งจะบอกเลยนะคะว่าร้านนี้ค่ะ เป็นร้านที่มีเรียกว่าแฟรนไชส์มีเครือข่ายหรือว่า
สาขา
อ๋อ ภาษาไทยเรียกว่าสาขานะคะ คือ <laughs> UFS
เครือข่ายเหมือนพวกสแกมเมอร์เนาะ
ร้าน Second Hand หรือร้านมือสอง UFF เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายสาขานะคะ ในหลาย ๆ เมืองนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าแค่ในเมือง Helsinki ก็มีหลายสาขาด้วยเช่นกันค่ะ และครั้งนี้เราก็จะไปอีกสาขาหนึ่งค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เราเคยไปแล้วหนึ่งสาขาไปดูอีกสาขาหนึ่งนะคะ ว่าจะมีของให้เลือกชมเยอะไหมค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ร้านมือสองนะคะ ออกจากร้านมือสองแล้วนะคะ สถานีต่อไปค่ะ เป็นสถานีแบบว่าปิด job ปิดไฮไลท์นะคะ จะไปที่ไหนคะ rooftop ที่อยู่บนโรงแรมสแกนดิกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูค่ะ มันจะอยู่ใกล้ๆ ห้างสรรพสินค้ากัมปีนั่นเองค่ะ เราไปลุยกันเลยนะคะ และสถานีต่อไปค่ะสำหรับเย็นนี้ final นะคะ เราจะไปที่ Monkey Rooftop Bar ค่ะ เดินเข้าโรงแรมสแกนดิกนะคะ แล้วขวาแล้วก็ขึ้นลิฟต์ไปได้เลยค่ะ จะอยู่ที่ชั้น 8 นะคะ drink มาแล้วนะคะ และเราก็จะไปหาที่นั่งตรง terrace นะคะ นี่เลย นี่เรามาฉลองซัมเมอร์กันค่ะ อร่อยอ่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ terrace หรือว่า Rooftop Bar นะคะ ใจกลางกรุง Helsinki ค่ะ ตอนนี้เราก็ออกจาก rooftop bar แล้วนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าด้านบนวิวสวยงามมากๆ แล้วก็บวกด้วยบรรยากาศวันนี้และอากาศวันนี้ค่ะ เรานั่งถึงต้องบอกเลยนะคะว่าเกือบ 3 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงครึ่งกว่าๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์และ Subscribe Channel ให้ด้วยนะคะ ครั้งถัดไปค่ะติดตามนะคะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ